ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการ Funny Clip อารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมแย่ๆที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสมัยนี้เนี่ยยังมีอยู่ในสังคมของเราอีก
วันนี้จะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ กับเรื่องที่หลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันผิด นั่นก็คือการหลอกลวงค่ะ แล้วบางทีเนี่ยจุดเริ่มต้นมันก็มาจากเห็นแก่ของถูก ถูกแค่ราคาไม่พอนะคะ ถูกหลอกด้วยค่ะพี่ปอน
เพราะว่าบางคนเนี่ยคิดว่าของถูกก็คุ้มแล้วจะเอาอะไรอีกจนลืมไปว่าบางทีของถูกเนี่ยมันก็มีของแถมที่เราไม่ได้อยากได้มาเหมือนกันเช่นอาการแพ้หรือไม่ก็คดีความนั่นเอง
ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเห็นแก่ของถูกๆจนไม่ดูให้ดี สุดท้ายโดนหลอกจะเป็นยังไงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาร่วมกันสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับ Funny Clip ตอนที่มีชื่อว่า
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายค่ะ ไปดูเลย
เอาเจลเย็นประคบแทนยาชาไปก่อนนะคุณลูก
เดี๋ยวนะคุณหมอฮะเดี๋ยวนะเอาใช้เจลอย่างเดียวครับไม่ต้องฉีดยาชาอะไรเลยครับ
ราคาเนี้ยฉีดยาชาไปก็เปลืองนี่แหละแปะปุ๊บชาปั๊บเอาไว้จ้ะ
อ๋อโอเคโปะตรงไหนจ๊ะ
หน้าผาก
อ๋อได้
เฮ้ยแปะเขาดิตัวเอง
กำลังชาเลยจ้ะ
เขาจะฉีดแปะเขา
ได้โปะ
ก็บอกว่าแปะหน้าผากมาแปะปากทำไม
ก็แปะไว้ชอบบ่นผัวไง
เสียเวลาหมอเขาไหมเนี่ยฮะ
เอาล่ะโอเค
เอาดีๆเอาดีๆหูชาเลยอ่ะ
เฮ้ยมันไวขนาดนั้นนะเทสก่อนนะ ชายังที่รัก
ไม่รู้สึกเลยอ่ะที่รัก
โอ้ยนี่ของก็ดีเนี่ยหมอ อันนี้จะฉีดโบท็อกซ์หรือจะสักยันต์ฮะลงคาถาอะไรครับนานเหลือเกินนะ
อย่ากวน
โอ้ย
พร้อมหรือยังจ้าลูกสาวเลิกคิ้วจ้า เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หมายถึงริ้วรอยเหรอจ๊ะ
ใช่
หมอหน้าเหมือนนี่วัดดื้อป่ะฮะ
สามีเธอนี่ปากหรือรู
หมอไม่เคยโดนสุดอย่างนั้น
อำเล่น
อ๋อ
อย่าควรพูดเดี๋ยวไปทิ่มทะลุสมองน้องเขา
เข็มอะไรมันจะขนาดนั้นนะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ยหมอก็ว่าไป15ก็พอแล้ว
หน้ารีบเหรอลูกหรือเพราะมีผัวแก่และแก่ตามเลยใช่ไหม โอเคจ้ะช่วงนี้ห้ามออกแดดนะเดี๋ยวโบละลายห้ามออกกำลังกายห้ามดื่มแอลกอฮอล์เรียบร้อย100 ยูนิตหมอคิด 5,000 จ้ะลูกสาว
หมอคนกันเองอ่ะ 4,000 แล้วกันนะจ๊ะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
คุณหมอเขาเสียงฮะ
5,000เนี่ยคุณแม่ลดให้แล้ว
หมองั้นหนูจ่าย 5,000 ก็ได้แต่ว่าขออีกสัก100 ยูให้แฟนหนูได้ไหมอะไม่งั้นหนูไม่จ่ายนะ
ก็ได้ก็ได้ รอแป๊บ
คุณหมอใจดีที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย
หน้าอย่างมันฉีดเป็นลิตรก็ยังเหี่ยวเหมือนเดิมเลย
หมอบ่นอะไรไม่รู้รักเก่งมากเลยฉลาดมากเลยนะคือที่
ก็คือ
ยอดเลยอ่ะ
คนละ100ยู 5,000 จ่ายคนละ 2,500 ถูกและดีมีอยู่จริงนะเนี่ยที่รัก
จัดเต็มเลยจะได้หลอนมาริโอจิตตึงโป๊ะในมงเห็ดโชว์ที่รักเลยปุ้ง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 เฮ้ยนี่คืนนี้เขาฉีดให้ตัวเองกลับ3 เข็มรวดติดปัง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 
หมายถึงโบท็อกซ์
จากที่รักหมอมาแล้ว โอ้ย นี่หน้าฝนอย่างนี้นี่ ขึ้นจำๆเลยนะลูกนะโอ้ยต้นนี้นี่สุดยอดเลยกระดิกได้ด้วยโอ้ยต้นยาวเด้อ ยาว ใหญ่ ต้นใหญ่จน
ว่าไงสรุปเมื่อไหร่จะจ่าย
ผมขอเป็นเดือนหน้าได้ไหมครับพี่
ไม่มีแล้วจะกวนทำไมวะ
ผมไม่ได้กวนพี่นะครับ
ก็นี่ไงมันกวนชัด
พี่ดูดิกวนตรงไหนครับ
ไม่มีไม่ติดใจแต่ทำหน้ากวนอย่างนี้ฉันรับไม่ได้
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยพี่ อุ้ยมีกระตุกด้วย
เอาฝากเสื้อหน่อย
ไม่ได้กวนนะพี่หน้าผมเป็นอย่างนี้เองครับ
โอ้ยนี่เอง
โอ้ย
จะจ่ายไหม จะจ่ายไหมจะจ่ายไหม จะจ่ายไหม จ่ายไหม
ผิวใสริ้วรอยก็ไม่มีเลยอะ แล้วเป็นไรอะ
เจ็บ
โอ้ยโดนอะไรมา
โดนเจนี่ทืบมาดิ เลย
อย่ามาอามหนาที่รักหน้าไม่เห็นเจ็บอะไรเลยๆเจ็บจริงๆไหนทำหน้าเศร้าดิ
เจ็บจริง
ทำหน้าโกรธสิทำหน้าดีใจอะ เฮ้ยที่รักหน้าเหมือนเดิมเลย
ทำแล้วเต็มที่แล้วเจ็บ
ไหนลองหัวเราะดูสิ โอ๊ยที่รักเลือดออกปากเลยอะโอ๊ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้วพอแล้วโหที่รักหน้าไม่รู้สึกอะไรเลยไปโรงพยาบาลก่อนไปไปเร็วไปเถอะ ค่อยๆเดินหมอนี่หมอเอาโบท็อกอะไรมาฉีดให้แฟนหนูอะดูสิโอ๊ยหน้าแฟนหนูพังไปหมดแล้วเนี่ย
หมอที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าที่หน้าอักเสบเนี่ยเพราะว่าแพ้โบท็อกปลอม
นี่หมอโบท็อกปลอมมาฉีดให้แฟนหนูหมอรู้ไหมว่าจ่ายค่ารักษาหน้าแพงกว่าที่จ่ายให้หมอไปอีกนะ
จ่ายมาราคาเนี่ยปลอมไม่ปลอมไม่รู้ก็ต้องโบท็อกจีนละหล่อนถูกและดีมีในโลกที่ไหนเลยยะ
เอ้าหมอเอาโบท็อกปลอมมาฉีดอย่างเงี้ยหมอไม่ซื่อสัตย์กันเลยนะที่คนไทยมีปัญหาเพราะว่ามีคนขี้โกงเยอะเกินไป
เอางี้หมอรับผิดชอบมาเลยจ่ายค่ารักษามาเลยประเทศไทยมีปัญหาเนี่ยเพราะคนต่อมสำนึกอักเสบอย่างแกเลยไอ้หมอ
เอ๊ะอีนี่ มาทำธุรกิจนะยะไม่ได้มาทำบุญยังไงก็ต้องมีค่าอุปกรณ์ค่าเดินทางและที่หล่อนจ่ายให้ฉัน 5,000 น่ะแค่ค่าเดินทางยังไม่ได้เลยที่ฉีดให้ของเธอคือของจริงส่วนของปลอมอ่ะคือฉีดให้อีนี่ก็มาเป็นของแถมไงอยากได้มากไม่ใช่เหรอต่อเก่งลมเสียรู้อย่างนี้นะฉันฉีดของปลอมให้หล่อนทั้งคู่เลย
ว่า หมอรั่วแล้ว
แก้วรั่วเหรอ
ปากก็เบี้ยวด้วย
นี่ตรงไหนหยิบโกผิดอ่ะ ผิดได้เลยอ่ะ
หมอสมน้ำหน้า
ก็เป็นเหรอ
เป็นไหม อ้าว อ้าว อ้าวไหนบอกของแท้ไงหมอ นั่นไงน้ำวัวเตี๋ย
ผู้หญิงผิด เอายามากินก่อน
อยากหมอ
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
พี่ต่อเนี่ยไม่รู้ว่าจะสงสารหรือขำก่อนดีเนาะ
บางทีของถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้คุ้มนะคะ มันเสี่ยงเผลอๆถ้าเราดูไม่รอบคอบเนี่ยเสี่ยงถึงชีวิตได้เลยนะคะ
ถ้าเรารับต้นทุนมาในราคาที่สูง แต่ว่าคนซื้อก็ยังต่อราคาเยอะมากๆแบบนี้ เราควรทำยังไงดีคะ
ถ้าต่อรองจนต่ำกว่าทุนหรือว่าไม่คุ้มก็ไม่ขายครับพี่ให้คุณค่ากับความซื่อสัตย์แล้วก็คุณค่าของของตัวเองครับถ้าของเราดีและโปรโมทดี ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็นตัวพูดเองครับ
ถ้าเรามีความจริงใจและซื่อสัตย์เขาต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ
ต่อให้ใครเห็นแก่ของถูกเนี่ยก็ไม่ผิดนะครับเพราะไอ้คนที่หลอกเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ไปหลอกคนอื่นให้เขาเชื่อและเกิดความเสียหายเหมือนกัน
แล้วเพื่อนๆพี่ๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ครับผมว่าจะซื้ออะไรต้องเช็คให้ดีก่อนเลยนะครับ ยิ่งเกี่ยวกับสุขภาพหรือความปลอดภัยนี่คิดหนักเลย ผมว่าอย่าเอาชีวิตไปแลกกับส่วนลดเลยครับ
ผมว่าของถูกไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือ เรารู้อยู่แล้วว่าของถูกเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับความเสี่ยง แต่เราก็ยังยอมที่จะซื้อหรือบางทีอาจจะเป็นเพราะความโลภไม่อยากเสียเงินเยอะๆทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีของอะไรที่มันดีเวอร์ในราคาที่มันถูกเกินจริงครับมันไม่มี
โอ้โห สมัยนี้เนี่ยหมอกระเป๋าที่ฉีดตามบ้านเยอะแยะไปหมดเลยครับ ใบอนุญาตก็ไม่มีคลินิกจริง ๆ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ บางคนฉีดปากไปนะครับ ปากเบี้ยวอีกเนี่ยครับ ก็ต้องมาเสียตังค์รักษากันเป็นแสนๆ ไม่คุ้มเลยนะครับ แบบนี้ครับ
โห เห็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ว่าสำหรับพี่ในบางเรื่องเนี่ยถูกและดีก็มีอยู่จริง อาจจะเจอคนซื่อสัตย์ไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งครับ
ถ้าสังคมเต็มไปด้วยคนขี้โกงและไม่ซื่อสัตย์เนี่ยคนไทยอยู่ยากแน่นอน
ผมอยากเห็นประเทศของเราเนี่ยใช้ความซื่อสัตย์เป็นเสาหลักของประเทศในการบริหารจัดการบ้านเมืองนะครับ
คนรุ่นใหม่อย่างเรามีความซื่อสัตย์อยู่ในจิตใจทุกคน
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า พฤติกรรมของหมอกระเป๋า ที่เอาโบท็อกซ์ปลอมมาฉีดให้สองสามีภรรยานั้น ขาดจิตสำนึกพลเมืองในข้อใด ความมีเหตุผล ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ตอบที่โดนใจ 10 ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า ภายในวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 23 มิถุนายน 2568
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานไปกับข้อคิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงตรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือ ไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา